งวดที่หนึ่งมาออกวันที่ 16
ครับให้วันที่ 1 สิงหาแต่มันมาวันที่ 16 สิงหา ทั้งบนทั้งล่างเลย
ทั้ง 3ตัวทั้ง2ตัวเลยตัวนี้
แม่นเสียดายเด้
โอ
บ่ได้แฮ้ ง
นี่ มันมาออกย้อนหลัง
หมอกย้อนหลังกัน ทุกคนทุกคนครับ
FC ล้อไหล
ครับ
ครับพี่น้อง FC เพิ่นรอยังคักได้เด้ หลังจาก
งวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดก่อนเนาะ
ก็แต่เสียดายแต่เสียดายอยู่ แต่ว่ามันก็คือว่านั่นแหละ
มันมาออกย้อนหลังเนาะ
มันบอกย้อนหลัง แต่เสียดายนำอยู่
ก็ออกตรง
แต่ว่างวดนี้
คักโพดมาพอเนาะ
เพิ่นก็ให้มาอยู่แต่ว่าเพิ่นให้มาหางเดียว แล้วก็ให้ FC เบิ่งเอาตัดเอา ว่ามันสิ มาคืองวดวันที่ 1 สิงหาบ่
ปู่เลขลับแม่นบ่ครับ
เลขลับจากปู่
งวดนี้เพิ่นให้
เพิ่นยัง
บัตรไกลอยู่ดอก
บ่ทันได้ให้เปิดเผย
บ่ทันเปิดเผยเดี๋ยวคันมันเขา
วัดเนาะ
บ่แม่นเลขลับหรอกอันนี้เลขรับ
อีหลีจัก 3 งวดเพิ่นว่าคันเขา ตรงจัก3 งวดเพิ่นสิ พาไปหาเพิ่น
อืม
แต่ว่างวดที่เพิ่นให้865กับ63นั่นมันบอกย้อนหลัง
ครับ
เพิ่นก็บอกสิได้นำอยู่ แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาหางเดียว ให้ FC พิจารณาเอา
งวดหลังอัน865กับ63นั่นเพิ่นก็ให้มาคือกันเนาะ
ให้มาคือกันแต่ว่า
แต่ว่าผมบ่ได้มาทายทำ นะครับเพิ่นให้อิหยังก็893
ครับ
นะครับถ้าไปกลับหัวก็ดีถึกอยู่เด้อนะ63เนาะ
แต่ว่ามื้อนี้ก็วันที่เท่าใดล่ะ25แล้ว แต่พอมี26แล้วพอมีเวลาหาลอตเตอรี่ได้ก็หาเอา
26 งวดนี้หางเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับเนาะ
เม็ดเดียวครับ
ลงพิมพ์เตรียมจด
ให้ FC พิจารณาเอาเด้อ ก็คือปู่เพิ่นเผยมาให้ เพิ่นบอกว่า520ให้มาหางเดียว ครับ
สองตัวนี่
บ่มีสองตัวบ่ครับ
สองตัวเพิ่นบ่ให้แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย พอฝัน
อืม
นอนอยู่วัดเก่านี่แหละ
ครับ
มาเป่าแคมเป่าหยังให้เพิ่น ประมาณตี 4:30สะดุ้งตื่นขึ้นมา คนเฒ่าเพิ่นมาสุกหัว ว่ากูเอาเงินให้มึงมึงคือบ่เอาผมก็ตกใจเนาะว่าเงินอีหยังพ่อใหญ่ผมก็วางทีนั่นเด้มึงก็เบิ่งเป็นหยังเพิ่นว่า
เขียนปูเล็กลับนี่
มีแบ่ง 20แบ่งหนึ่งกับเหรียญ 10 คือเพิ่นสิให้ข้างล่างบ่ผมก็บ่แน่ใจ
ปูเล็กลับของมันไทย
ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ แบ่ง20ก็เหรียญ10มันก็สิเป็น30บ่ ข้างล่าง ให้ลองพิจารณาเบิ่งแต่ว่าตัวที่เพิ่นแนวเพิ่นให้มานั่นคือ520เม็ดเดียว
520นี่ให้ไปตัดเล่นเอาบ่ครับ
ตัดเลนเอา เดี๋ยวแต่ สิตัดเลน ตัวใด
520
ครับ
โอ้เดี๋ยวโคโลเนาะ
งวดนี้เพิ่นให้มาหางเดียวตัวเดียว
แต่ว่าปกติเพิ่นให้3ตัวกับ2ตัวนะครับเนาะ
แม่นครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้520
เพิ่นเน้นนี่เพิ่นเน้นตัวใดบ้างครับผม
บ่เน้นเพิ่นก็บอกว่าให้หางเดียวเลย
ให้หางเดียวเราไปตัดเอาจังซี่
ตัดเอาครับ
เดี๋ยวผมตัดให้ได้3ตัว
ครับ
เอาตัดมา
สิได้แค่3หางแค่นั้นแหละถ้าตัดออกมาแล้วสิเป็น52 50 20
ก็สิอยู่ในลักษณะนี้
ส่วนเลขฝันพ่ออมรชัยนี่30เนาะ
แม่น
ตีจากความฝัน
ตีจากความฝันเมื่อคืนนี่แหละตีสี่
ตัดโตดลังคนเพิ่นบ่ฮู้จักตัดเด้ ซื้อก็ซื้อเถอะเด้
เฮ็ดให้เป็นเบิ่งเอา
ไม่เห็นมีเลยที่ว่าอีกห้ามมันออกตัวตัด
งวดที่แล้ว3ตัวตรงๆเลยเนาะ
งวดวันที่1
วันที่1
ถึงสิงหา
อ๋อ
แต่มันมาออก16 สิงหา
มันมาเตะดาก
มันมาเตะดาก
ของพ่อมอนตีเป็นตัวใดครับ
เราว่า 30บ่
เพิ่นให้มันเห็นแบงค์20กับเหรียญ10คันตีร่วมกันก็สิเป็น20กับ20ก็เข้าอยู่แล้วแม่นบ่
แบ่ง
ที่ว่าเพิ่นให้520น่ะ แต่ว่าเหรียญ10นี่มันสิเป็น30บ่30บ่คือให้ FC พิจารณาตีเอา
อืม
ตัวนี้เลยคือเลขฝัน
เขียนว่าล่ะ
สิเพิ่มบ่ล่ะพ่อเพิ่มไปบ่จาก30อีกจักตัวหนึ่งเนาะ
ก็เพิ่มก็ได้เพื่อเป็นแนวทาง
ห้าฝัน
หาเติมมันออก
ห้าฝันแม่นเนาะ
ศูนย์มันออก20 03 30อาจจะขึ้นไปขึ้นลงลงก็แล้วแต่ FC ที่ตัดเอา
3021ว่ะ
ให้เขียนตัวไหนเนี่ย
ก็30นั่นแหละ
30ตัวเดียว
30ตัวเดียวเลย
เอา
แบ่ง20กับเหรียญ10
แม่นครับ
มันก็สิ2กับ1ซั่นเด้
เอาบ่
ฮะ
เอา
30ตัวเดียว
30 ก็เลขฝัน
30เพิ่ม30อีกตัวหนึ่ง มันเป็นเลขฝัน เพิ่นเผื่อกั้นไว้
แต่ว่าเลขหลวงพ่อให้มัน520มันก็ใกล้เคียงเนาะ
อืม
20กับ30ปัญหาแต่มันขึ้นมันลง
ก็จะได้เบิ่ง
ก็บ่ได้ว่ากัน
อืม
สำนั้นละ
พอเขียนลงดินให้เบิ่งก่อนเนาะ
เดี๋ยวค่อยเขียน ครับ
ก็อยู่ที่ความ
ถือว่าครับผมเขียน
อยู่ที่พิจารณาเอาเพราะว่า ก็บ่ได้ว่าให้เป็น100% แต่ว่าการเด่นก็คือว่าแหละเนาะ อยู่ที่คนมัก
ครับ
ก็คือเฮาแนวทางเฮามีแนวทางให้คือว่างวดนี้ หลวงพ่อเพิ่นให้มาหางเดียว ก็คือ เลขตัวนี้
ครับ 520 ต่ำจักหน่อยครับ
520 ครับ ครับ
โอเคครับ
520แต่เพิ่นให้มาหางเดียว แต่ว่าให้ FC ตัดเอาว่าสิตัด20หรือว่า52ก็แล้วแต่มัก แต่ว่าตัว30นี่คือเลขพ่อฝันเอง ฝันเมื่อคืนนี่ตี 4 ครึ่งฝันว่าคนเฒ่ามาสุกหัว ให้ไปเอาเงิน ผมก็เลยถามว่าเงินอยู่ไสล่ะพ่อใหญ่ก็นั่นเด้แบงค์20กับเหรียญ10พ่อใหญ่ก็เลยตีเป็น30เออ FC สิตีจังใดก็ลองคิดพิจารณาเอาเบิ่งเด้อ
ครับ
เออตัวนี้แหละ ตัวพ่อใหญ่ฝันก็คือ30แต่ว่าพ่อใหญ่ก็ว่ามันใกล้เคียงกันอยู่20กับ30ก็ไล่ๆกัน
ครับ
ก็ลองเบิ่งเด้อ
ส่วนของปู่นี่สองตัวเพิ่นบ่ได้ให้เนาะ
บ่เพิ่นให้หางเดียว520ครับ
ครับ
ครับหมุนมาทางนี้หน่อยหนึงครับ โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ
นี่ชัดเจนเลย